มีคำกล่าวซึ่งเป็นความจริงนะครับที่กล่าวว่ามนุษย์เรานั้นเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกทางเดินของเราได้ ใช่ไหมฮะ
มีคำกล่าวอีกเหมือนกันบอกว่าไม่มีคนคนไหนอยากจะเป็นคนไม่ดีทุกคนเกิดมาแล้ว อย่างหนึ่งเลยคือ ผมไม่รู้นะที่พี่ล้อเรียนจิตวิทยามาเป็นอย่างนั้นป่ะฮะคนทุกคนใฝ่ดีเสมอเป็นการเริ่มต้น
เดี๋ยวถ้าเราเชิญแขกรับเชิญมาเขาก็จะบอกว่าเขาก็ฝ่ายดี ปีนี้ปี 2540
40ครับ
เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นเมื่อสัก 30-40 ปีที่แล้ว
ครับ
ประมาณปี 2500 พอดีหรือ 2499 ย้อนหลังไปในอดีต
ครับ
ผมอายุสัก 10 ขวบแต่ผมใฝ่ดีคือชอบอ่านหนังสือพิมพ์ เพราะนั้นจะมีชื่อแดงไบเล่ ดำเอสโซ
แหลมสิงห์เปียกวิสุทธิกษัตริย์
เปียกวิสุทธิกษัตริย์ที่คุณเอ่ยชื่อมานี่แหละคือแขกรับเชิญในรายการของเราที่จะมาเล่าให้ฟังถึงชีวิตที่เขาพลาดไปส่วนหนึ่งช่วงหนึ่งของชีวิตซึ่งเดี๋ยวนี้ดีแล้ว
ครับ อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่ารายการในคืนนี้นะครับท่านผู้ชมอยากจะให้ท่านชมตั้งแต่ต้นจนจบอย่าพลาดตอนใดตอนหนึ่งเพราะว่าถ้าหากเปิดมาชมเป็นเพียงบางส่วนกำลังเล่าถึงเรื่องการกระทำนั้นนี้อยู่
จริง ในช่วงที่ไม่ดี นะ
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเป็นว่านี่คือสิ่งที่เราอยากจะเสนอต้องชมทั้งรายการนะครับจะได้ทราบว่าความตั้งใจของเรานั้นจะนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของท่านผู้ชมอย่างไร
นี่ฮะมาผมมีหนังสือขังเดี่ยวสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์
ครับ
บันทึกเถื่อนสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์เส้นทางมาเฟียสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์
เป็นนักเขียนณทุกวันนี้
ในนี้รวมเรื่องจริงไว้ทั้งหมดชีวิตจริงๆทั้งหมด
ครับ
ของสังคมไทยเมื่อ40 ปีที่แล้วครับ
ครับขอต้อนรับนักเขียนที่ใช้นามว่าสุริยันศักดิ์ไทยสงฆ์นะครับเขาก็คือคุณเปียกวิสุทธิกษัตริย์เมื่อ40 ปีก่อนนั่นเองครับแขกรับเชิญของเราครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับจะนั่งนี่เลยครับ
เชิญครับ
ไม่ได้เป็น
จะบอกอะไรอย่างนึงนะคุณสัญญา
ทำไมครับ
ผมเองอยู่ในวงการนี้มานานนะฮะทีวีนี่ก็มานาน
อ๋อผมนึกว่าวงการมือปืนอะไร
ตอนที่ผมทำมวยผมก็ได้รู้จักคนหลายๆทุกวงการนะครับคนที่
ครับ
ขอโทษนะฮะที่เป็นมือปืนจริงๆ ที่ลั่นไกยิงคนได้จริงๆเนี่ยไม่เหมือนในหนังนะครับ ในหนังต้องหน้าตาแบบคุณพี่ดามดัสกรอะไรเงี้ยโอ้โห
ไม่
ไว้หนวดล่ำ
ล่ำล่ำล่ำหนวด
น่ากลัว ส่วนใหญ่จะอย่างเงี้ยครับตัวเล็กๆเฉยๆติ๋มๆดูแบบผลักแรงๆก็ล้มแล้วแต่
แต่จริงๆก็คือ
อย่างนั้นจริงไหมครับ
จริง
เรียกพี่เปียกดีกว่าเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
58ฮะ
58ครับ
ตอนนี้58ย้อนไป41ปี2499ตอนนั้น
17ฮะ
17นี่ก็อยู่ในแวดวงนี้แล้วหรืออยู่มาก่อนหน้านั้นแล้วครับ
อยู่มาตั้งแต่อายุ15แต่ถ้าหากว่าจะเอาจริงๆแล้วใกล้ชิดในแวดวงนี้มาตั้งแต่อายุ12ฮะ12นี่คือในแวดวงบ่อนคาสิโน แล้วก็ซ่องอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยเพราะเรา
พูดไปเหมือนประเทศเรามีบ่อน แต่จริงๆมันมี
มีจริงๆมาตั้งแต่เราลืมตามมาเราก็เห็นกันแล้ว
40 ปี 41 ปีผ่านไปวันนี้58มีความรู้สึกยังไง ถามคำถามแรกเลยดีกว่ารู้สึกยังไงกับการกระทำ
คิดว่ามันก็คงจะฝังใจผมไปตลอดชีวิตแล้ววันนี้ก็ตลอดเวลาอันไหนที่จะมีโอกาสนะฮะถ้าผมมองดูว่าเป็นการที่จะถ่ายบาปนะฮะล้างหนี้กรรมให้ผมบ้างแล้วถ้าหากมีโอกาสอะไรเมื่อไหร่ถ้าหากว่าสื่อในด้านภาษาทางเขียนหนังสือซึ่งผมถนัด
ครับ
ผมก็จะสื่อออกทางด้านภาษาเขียนถ้าหากสื่อทางด้านอื่นได้ในเรื่องราวชีวิตจริงของผมนะผมจะ
ก็น่าจะจากวันนี้
ครับผม
อะไรที่จะชี้ให้สังคมเห็นที่จะไม่ให้ไปถลำไปอย่างที่คุณเปียกอย่างคุณเปียกเขียนบันทึกเถื่อนครั้งเดียวมาเฟียเส้นทางมาเฟียนี่คือเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องจริงเนี่ยก็คือ ไม่ได้มานั่งว่าไม่ให้เกียรติแขกในผู้รับแขกในรายการของเราเพราะเราอ่านจากเรื่องนี้คุณเปียกคือโจร
ครับ
คุณเปียกคือมือปืน
ครับ
คุณเปียกฆ่าคนมาเยอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้กำลังจะเอาประโยชน์จากตรงนั้นหลังจากที่ทำไม่ดีไปแล้วเอาประโยชน์จากนั้นมาแนะนำให้
อย่างน้อยก็ให้ สังคมเราเนี่ยนะฮะ ประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนรับรู้เพื่อที่จะได้ อย่างน้อยที่สุดก็ป้องกันตัวเองแล้วไม่ให้มันเสียทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่หรือให้ไปบอกต่อผู้อื่นให้มันเกิดประโยชน์เพื่อที่เราจะวางทรัพย์สินของเราแล้วระวังรักษาชีวิตของเราไว้
ครับ
ครับเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจคุณเปียกนี่เขารุ่นแดงไบเล่
ครับ
รุ่นคุณเปียกมีใครบ้างครับที่ดัง
ก็มีแดงไบเล่ปูระเบิด
ๆดำเอสโซ
ดำเอสโซ
ปุ๊ระเบิดขวด
ฮะแล้วก็กามาเก่ง
เกามัดโอ้
ล้อวงเวียน
โห
กาตี
ครับ
พวกนี้
เขารวมแก๊งกันยังไงทำไม
คือเพื่อใน
ทุก
ยุคนั้น
คนมีสัมมาอาชีพไหมหรือยังไงครับ
ฮะ สมัยนั้นคือมันมีแก๊งวัยคือมีวัยรุ่นมีทุกปีทุกแก๊งทุกสมัยนะฮะแต่ในยุคนั้นที่ผม เป็นยุคที่ผมกำลังอยู่ในวัยรุ่นนะมันมีศูนย์การค้าอยู่แห่งเดียวคือศูนย์การค้าวังบุรพา
ครับ
ทีนี้พวกวัยรุ่น
เดี๋ยวนี้เขาเรียกสมัยก่อนเขาเรียกโกหลังวังไง
ฮะอันนี้นะฮะเนี่ย
โกหลังวัง
พวกแก๊งหลังวังฮะ
ฮะ
คือเราพวกโกต่างๆที่ไปรวมกันไปสถิตที่ร้านกาแฟรุ่งเรืองโภชนาหรือร้านหอระดีเนี่ยนะฮะ ก็จะมาจากทุกถิ่นที่จะเป็นตัวแสบตัวดังของแต่ละตำบลทั้งนั้น
ครับ
เพื่อต้องการที่จะมาประกาศตัว ประกาศชื่อเสียงตัวเองก็มารวมกันนี่เสร็จแล้วที่เนี่ยมันก็เป็นแก๊งเป็นกวนขึ้นมาคือแก๊งหลังวังแล้วก็เริ่มออกไถ ไปตามซ่องตามบ่อนตามสถานที่ต่างๆ
ทำอย่างนั้นแล้วตำรวจอะไรไปอยู่ที่ไหนกันหมดครับยุคนั้น
ก็ไม่ได้สนใจยุคนั้นไม่ได้สนใจฮะนานๆถึงจะมากวาดล้างกันทีในย่านนั้นนะสมัยนั้น
ครับ
จนกระทั่งพวกเราก็เริ่มโตกัน ไอ้พฤติกรรมต่างๆมันก็เริ่มกระจายกันไปทีนี้มันไม่ใหญ่แต่หลังวังแล้ว
ครับ
เพราะว่าทุกคนต้องการ
แผ่บารมีแผ่ขยายอาณาจักร
ประกาศตัว ฮะเหมือนอย่างผมเนี่ย เก่งอยู่แค่ตำบลเนี่ยผมอาจจะดังย่านวิสุทธิกษัตริย์แต่ทีนี้มันรู้จักกันไปหมดแล้วก็อยากจะขยายตัว ให้มันกว้างไปขอบเขตมันได้กว้างคนนู้นคนนี้จะได้รู้จักอีกความรู้สึกในสมัยนั้นขณะนั้นครับ ผมเองก็ถึงได้มาสถิตที่หลังวัง แล้วจากหลังวัง
เข้ามาได้ยังไงครับเข้ามาในวงการได้ยังไงก็เรียนหนังสืออยู่ดี
ก็พวกที่เพื่อนนักเรียนที่เก
ๆครับ
จะมีในจำนวน10 กว่าคนมันจะต้องมี 2-3 คนที่มันรู้นอกเหนือไปจากเรา มันก็จะแนะนำบอกพี่ไปลองไปเที่ยวหลังวังดูมั่งดิใช่ไหมแล้วสมัยนั้นโรงหนังไอ้หลังวังมันเป็นศูนย์รวมจริงมีโรงหนังตั้ง3โรง
ครับ คิงแกรนควีน
ฮะควีนฮะนั่นนะตั้ง3โรง
ฮะ
ฉะนั้นก็ส่วนมากก็เลยจะไม่มีโอกาสได้เรียนก็หาโอกาสแซวหรือหาเรื่องพวกโกต่างๆที่เดินผ่านตาไปอะไรเพื่อจะลองดู
เป็นโรคขี้หมั่นไส้คนง่ายตอนนั้น
ฮะนั่นนะก็คือความมันฮึกเหิม
ครับ
จนกระทั่ง มีปัญหากันแหละ คือเกิดแตกแก๊งแตกกลุ่มกัน
ด้วยเรื่องอะไรครับ
ด้วยเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะชื่อ
เราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันทราบว่าที่จะเอ่ยชื่อนี้เขายังมีชีวิตอยู่
ฮะผู้หญิง ฮะก็เป็นนักร้องชื่อดังของ ลิโดฮะสี่แยกราชประสงค์สมัยนั้น
ครับ
ซึ่งมีคนหลายคนเข้าไปติดไปจีบกันผู้ชายนะฮะเข้าไปเยอะ
คือเธอเป็นนักร้องที่สวย
ทุกฐานะ ฮะสวย
รูปร่างดี
ฮะ แต่ทีนี้ในขณะเดียวกันก็มี กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยปู้ระเบิดขวดกับแดงไบเล่เนี่ย เข้าไปจีบด้วย แต่ทีนี้ก็รู้สึกว่าจะทางฝ่ายผู้หญิงนี่ชอบแดงไบเล่ ก็ คบค้าสมาคมด้วยทีนี้ทางปุ๊นี่ไม่ยอมนะเพราะตัวเองก็ชอบ
ทะเลาะกัน
ครับ
ผลที่สุดก็ไล่ไปอาละวาดพานกับผู้หญิงจะไปร้องที่ไหนก็แล้วแต่ไปอาละวาดแล้วบางทีไปอาละวาดพานให้เลี้ยงเบียร์สั่งเบียร์มาเลี้ยง อะไรเงี้ยไปหาที่บาร์นะฮะ
ฮะ
แดงนี่มันก็ทนตลอดเพราะถือว่าเป็นเพื่อน แต่นี่ราวีกันมากๆเข้าแดงก็ทนไม่ไหว ก็เลยจอห์นฮาวดี้นี่ก็เป็นเดือดเป็นแค้นแทน
อ๋อมีจอร์จฮาวดี้ด้วย
ฮะก็ อาสาแดงว่าจะไปยิงไอ้ปุ๊ให้
อืม
ผลที่สุดก็เป็นยิงที่นั่งเรียนเทเวศ ไปยิงปูแต่รอดปูไม่ตายก็แค่สาหัสแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นศึกล้างมาฮะทีนี้อะไร
ไล่ล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมาเอาอย่างนี้ครับชื่อที่เอ่ยมาเนี่ย ลำดับที่ฮะอย่างดำเอสโซนี่เป็นอะไรตายครับเป็นลมตายหรือเปล่าฮะ
แต่เมโซ่นี่ถูกยิงฮะถูกยิงเป็นอัมพาตตอนถูกยิงที่ปารีสคาเฟ่กับผม
ฮะ
และเป็นอัมพาตไป แล้วก็ดำถูกอายัดตัวเข้าเรือนจำ
ครับ
ทีนี้พอสู้คดีหลุดมาก็ยังเป็นอัมพาตอยู่ปล่อยตัวมาแล้วนะฮะอัมพาตอยู่ก็มานอนที่บ้านให้น้องสาวเลี้ยง
ครับ
จนกระทั่งทางมือที่ไปยิงเนี่ย คือทางผู้ใหญ่เขาบอกว่า ตกลงกันยังไงตามนั้นหมายถึงว่าเงินที่จ่ายไปให้หมายถึงตาย ฉะนั้นเรื่องงานที่ทำมันแค่ปากตาย
อัมพาตนี่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ตายเนี่ยคือกติกาในวงการก็ถือว่าเราตกลงกันยังไงว่าตายไหม
คือยังไม่ตาย
ตายก็ต้องไปประชาการอีกครั้งนี้ไปทำให้มันเสร็จแล้วก็จะได้มารับเงินงวดสุดท้ายไป
ครับ ครับ ก็ตาย
ก็ตาย
ทั้งที่เป็นอัมพาตอยู่โดนยิงตาย
ครับขยับไปไหนไม่ได้น้องนอยอก็ต้ม
ก็ยังยิง
ยิง
แดงไบเล่เป็นอะไรตายครับ
รถคว่ำมาตาย
ครับแล้วก็ระเบิดขวดเป็นอะไรตาย
ผู้ระเบิดขวดถูกเพื่อนยิงไอ้ดำไปโซ่ยิง
เพื่อนยิงกันเอง
ฮะคือเรื่องผู้หญิงฮะ
เกาหมาเก่ง
ก็มาเก่งก็เฮีย
เกาหมาเก่ง
ให้จ้างไอ้เข่งไอ้ศักดิ์โอ้โหสองสามคนยิงที่วัดยานนาวา40 กว่านัด ปืนสามกระบอกก็ยิงเสร็จแล้ววิ่งมากลับเอาแม็กที่รถกลับไปยิงอีก
โอ้โห
41นั้นที่เอาประคีบหยิบออกมาจากรูกระสุน
ครับ
กลัวฟื้น พฤติกรรมครับ
ตกลง บั้นปลายของแต่ละท่านที่เป็นเพื่อนคุณเปี๊ยก ไม่ดีสักคน
ครับ จุดนี้ก็มีส่วนนะฮะทำให้ผมได้คิดว่า
ต้องมีท่านผู้ชมทางบ้านอยากให้ผมถามว่าแล้วทำไมคุณเปี๊ยกรอดมาได้
อาจจะเป็นว่าที่ผมคาดคะเนนะว่าหนึ่ง ที่มาจริงๆแล้วผมถึงแม้ว่าหลายปีที่ผมถูกหลอมอยู่ในย่านซึ่งเป็นแหล่งเสื่อมโทรมนะ
ในดงอาชญากรรมอาชญากรเนี่ยฮะ
ฮะ แต่ผมมีที่มา7 ปีแรกเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโต7 ปีมาจากวัด
มาจากวัด
ฮะมาจากวัดซึ่งหลวงพ่อซึ่งพ่อผมเนี่ยนะฮะ เอาแม่ผมหรือพ่อผมก็ไม่รู้แหละเอาผมไปฝากไว้วัด
ครับ
ใช่ไหมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจนกระทั่ง7 ขวบผมถามหาพ่อ
ครับ
หลวงพ่อถึงได้บอกว่าพ่อผม มาแล้ว
ครับ
ก็ไปหากัน ตอนนี้ก็ขอเล่านิดนึงนะฮะ
ได้ครับ
หลวงพ่อก็ผมก็ถามหลวงพ่อเหมือนทุกปีฮะถามว่าพ่อผมที่หลวงพ่อบอกไปทำงานกรุงเทพอะ มายังมาอะไรเงี้ยนะหลวงพ่อพอวันนั้นหลวงพ่อนึงบอกว่ามาแล้วไปเดี๋ยวกินข้าวเช้าแล้วไปลงเรือ
ไปรับพ่อ
ฮะไปหา
คิดว่าพ่อทำงานอะไรฮะ
โอ้สมัยนั้นทำงานกรุงเทพก็ต้องเป็นท่านขุนหรือไม่คุณพระก็คุณหลวงนะฮะสมัยนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็ ผมฝันนี่ฮะว่าโอ้โหพอเรือเมมาจอดที่ท่าน้ำวัดนี่ผมวิ่งจากหอระฆังไปที่ท่าน้ำ ก็ไปเห็นพอขึ้นจากเรือหลวงพ่อก็ชี้หนึ่งงานหนึ่งงานอ่ะยืนคู่กันสองคนน่ะ
ผู้ชายสองคน
ฮะ
ครับ
อีกคนหนึ่งแต่งกายในชุดราชปะแตนนะฮะนุ่งผ้าม่วงเสื้อราชปะแตนแก
แบบในละครโบราณนะฮะ
นั่นนะฮะ
ในละครโบราณ
แล้วอีกคน
สิทธิ์เป็นท่านขุนจริงๆแล้วล่ะเนี่ย
นึงนุ่งเกงขาสั้นเสื้อยืดคอกลมเท้าเปล่าไม่ใส่รองเท้า
ครับ
ผมก็ว่าเนี่ย นั่นแหละ
คนที่ราชปะแตนเนี่ยพ่อ
ฮะพ่อผมนะ แต่มันไม่ใช่นะพอหลวงพ่อพาแนะนำรู้จักมันไม่ใช่
ครับ
คนที่เท้าเปล่านะฮะพ่อผมพ้นโทษมาจากบางขวาง
พ่อเพิ่งออกจากคุก
อ๋อ เพิ่งออกจากคุกมา
บางขวางที่ว่าไปทำงาน7 ปีอ่ะ
ฮะไปทำงานกรุงเทพฮะ
ก็ท่านเจ้าอาวาสท่านก็รักษาน้ำใจ
คือ
นะฮะไม่ยอมบอกว่าพ่อ
สงสารเด็ก
ผมไม่ได้กล่าวถึงว่าท่านมดเทศหรือโกหกในฐานะเป็นพระนะแต่ที่ท่านเห็นว่าเด็กเกินไปผมท่านก็เลยพยายามที่จะให้ผมมีจิตใจที่ดีหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่ทราบนะเจตนาท่านทีนี้ผมมันรับไม่ได้ฮะ
ครับ ครับ รับไม่ได้ว่าพ่อออกจากคุก
ไปพอมันใกล้จะเพลพอดีอ่ะก็เลยต้องไปฉันข้าวที่จังหวัด
ครับ
ท่านก็ฉันผมก็ฉันไอ้ผมก็กินอ่ะทีนี้พ่อผมไม่แตะเลยข้าวอ่ะคือมันเหมือนกับ
ผิดหวัง
ฮะว่าผมฝันมันไม่ตรงกันอ่ะ
ฝันว่าพ่อเป็นท่านขุน
ฮะมันไม่ตรงกัน <laughs> ผมก็เลยไม่กินข้าว จนกระทั่งพ่อบอกว่าหนูมันไม่ทานข้าวซะเลย
อืม
ไอ้คำพูดนี่หนูทำไมไม่ทานข้าว ผมไม่เคยได้ยินเนี่ยฮะ
อืม
เพราะผมไปอยู่บ้านไหนก็แล้วแต่เห็นดำพ่อแม่เขาเรียกหนูเอ้ยลูกเอ้ยมากินข้าวแต่คือผมอยากได้ยินอย่างนี้มั่ง
อืม
อ๋อ
แต่เราไม่เคยได้ยินเลยแล้วมาวันนั้น ผมได้ยินพ่อเนี่ยบอกหนูไม่กินแต่ละ
พ่อชื่ออะไรฮะ
ผาดนะเสือผาด
เสือผาด
เป็นเสือด้วย
ครับ
โอ้โห
ออกไอ้คำว่าหนูทำไมไม่กินข้าวเนี่ย
ฮะผมไปอยู่บ้านเพื่อนนอนกินบ้านเพื่อนเนี่ยไปที่ไหนนะไปเห็นพ่อแม่เขาเรียกเงี้ยเราอยากให้พ่อแม่เราเรียกเราอย่างนั้นมั่งอะฮะแต่ทีนี้มันไม่มีแล้วพอมามีวันนี้ปุ๊บผมยังมองไอ้ความ ที่จิตใจมันเนี่ยผมก็เลยให้อภัยอะว่าไอ้สิ่งนี้รับไม่ได้ต้องรับได้
กลายเป็นรับได้
ฮะแล้วก็กินข้าวแล้วเสร็จแล้วก็เป็นอันว่าผมจะต้องไปกับพ่อละ
ไปอยู่กับพ่อ
ฮะ
ออกจากวัด
ฮะ
เมื่อกี้คุณดำรงถามไว้ว่าที่เพื่อนแดงไบเล่ดำเอสโซอะไรทุกท่านเสียชีวิตอย่างถูกฆ่าหมดเลยทำไมคุณเปียกรอดมาได้เห็นบอกหนึ่งเป็นเด็กวัดผมยังไม่เข้าใจประเด็นเป็นเด็กวัดว่าอะไร
คือผมมีพื้นฐานจิตใจดีนะที่ว่าเป็นเด็กวัด
ไม่ใช่ว่ามีวิชาไสยศาสตร์หายตัว
หรือว่าถอนตัว
เปล่าฮะ
ได้
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วฮะคือผมมีพื้นฐานจิตใจดีหนึ่ง
เพราะว่า ครับ
สองการอบรมในด้าน
จริยธรรม
บาปกรรมหรืออะไรนะฮะมันมีสูงกว่า
คุณธรรม
ถึงแม้ผมต่อไปแล้วผมก็จะออกจากวัดไปอยู่ในย่านวิสุทธิกษัตริย์ซึ่งมันไม่ดีเสื่อมโทรมก็จริงแต่ไอ้ส่วนนี้มันมีครึ่งส่วนครึ่งที่บรรเทาให้ใจผมเนี่ย
เดี๋ยวนะที่ว่าวิสุทธิกษัตริย์ไม่ดีเสื่อมโทรมนะมันยุคมา40-50 ปีนะฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะฮะ
ครับมันเนี่ย
ครับครับ
ในที่บอกผมถึงมันจะหลอมผมขนาดไหนมันก็หลอมไม่ได้เพราะผมมีทุนเป็นธาตุแท้เดิมอยู่แล้วจากวัด
ครับ
ฉะนั้นพอเข้าไปอยู่ในสังคมนี่มันก็พยายามแหละ ไม่เป็นการชักจูงจากเพื่อนมันจากไอ้สภาพแวดล้อมมันจากความจำเป็นจากเหตุการณ์เฉพาะหน้ามันทำให้ผมต้องถลำไปอะไรก็พยายามอยู่แล้วฉะนั้นในเหตุการณ์ต่างๆถ้าว่าที่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ตายเหมือนเพื่อน ก็เพราะผมไม่เคยไปแสดงตัว และแสดงความก้าวร้าวแสดงความเก่งกาจอะไรออกมาอย่างเห็นว่า ไม่มีความคิดและไม่มีสตินะฮะคือผมจะมีทุกครั้งไปแล้วผมจะไม่สร้างศัตรู ทุกคนในวงการสมัยนี้ถ้าหากคนไหนยังมีชีวิตอยู่แล้วผมกล่าวว่าเขาจะต้องจำผมได้และรู้ว่าตลอดเวลาผมเข้ากันได้ทุกแก๊ง ทั้งหมด
แม้แต่บางแก๊งจะขัดแย้งกัน
ครับ
ก็มองได้ว่าผลแห่งการกระทำกรรมที่เกิดขึ้นอย่าง คุณเปี๊ยกไม่ได้ทำด้วยความตั้งใจที่ร้ายขนาดนั้น
ก็เลยยังไม่ตาย
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังได้รับผลกรรมที่ทำไว้อยู่
ก็นี่นะจากที่ผมว่าจากหลายๆอย่างมันเพราะมันหลายชีวิตนะฮะ
ครับ
เพราะว่าผมว่าชีวิตผมวันนี้ยันไปถึงตายมันก็ยังไม่หมดกรรม
ยังใช้กรรมไม่หมด
ครับผม
ครับ
อืม
ก็คิดว่า
มีอยู่นิดหนึ่งผมเล่าสรุปก็ได้เพราะว่าถ้าเราจะยาวคือคุณเปี๊ยกนี่พ่อเนี่ย ไปขี่สามล้อ
ครับ
คุณเปี๊ยกก็อายเพื่อน
อืม
ขอพ่อไม่ให้ขี่สามล้อให้ไปทำอย่างอื่นพ่อบอกไม่รู้จะทำอะไรแต่พ่อกลับไปทำอาชีพเก่าได้
อืม
ครับ
ก็คือไปอยู่บ่อน
อ๋อ
ฮะ
นะฮะ
พ่อมีฝีมือ
ฝีมือในการเขย่าไฮโล
กำถั่วก็ขยาวให้โล
กำถั่วเขย่าไฮโล
ไปเป็นเจ้ามือ
ไปเป็นลูกจ้างเขาเหรอไปเป็นมือเขย่าของบ่อน
คือไม่ได้กับเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับ
เขาให้เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้เปิดบ่อนเอง
ได้เปอร์เซ็นต์
โดยที่ผมเล่าอีกคุณเปี๊ยก ไม่เจอหน้าพ่อเลยเช้าพ่อก่อนจะกลับจากบ่อนก็เช้าคุณเปี๊ยกไปโรงเรียน
ครับ
คุณเปี๊ยกกลับมาพ่ออยู่ในบ่อน
พอผมกลับจากเรียนพ่อก็แต่งตัวจะไปบ่อนแล้วใช่ไหม
อืม
พอผมตื่นมาจะไปเรียน พ่อก็กลับมาจากบ่อน
ไม่เจอกันเลย
ไม่เจอมันสวนทางกันนะ
แต่คุณเปี๊ยกก็ได้อยู่บ่อนเล็ก
ฮะก็จากย่านวิสุทธิกษัตริย์นะฮะ
ๆมันมีบ่อน
เยอะเลยฮะ3-4 บ่อนแต่มันบ่อนเล็กๆตั้งกันเองอะไร
ซึ่งพ่อคุณเปี๊ยกไม่ได้อยู่ที่นั่น
ฮะจะไปอยู่ที่เยาวราชนะไป
เยาวราช
ฮะ ที่
แต่คุณเปี๊ยกอยู่วิสุทธิกษัตริย์เนี่ยวิ่งซื้อของซื้อน้ำแข็ง
ฮะ ชาวบ้านเขาก็บอกให้พ่อผมทราบฮะว่าผมจะแย่นะขืนปล่อยไว้ที่เนี่ย
ฮะ
วุ่นอยู่ในซ่องในบ่อนนะวิ่งเข้าออกนั่นน่ะ
ฮะ
ใช่ไหมฮะพ่อผมก็เห็นว่าไม่ไหวแล้วถ้าทิ้งผมไว้อย่างนี้ก็เลยเอาไปอยู่ที่ไปด้วยกันเลยเย็นก็ไปบ่อนด้วยกันเลย
อ้าว
เพราะกลัวผมจะเสียคนนะฮะ
อ๋อกลัวจะเสียคนเพราะอยู่บ่อนเล็ก
ฮะ
ใช่ ไปบ่อนใหญ่
ก็ผมว่าท่านอาจจะรู้สึกถึงท่านอย่างนั้นนะฮะว่าขอให้ใกล้ตัวไว้ก่อนยังไงอะไรนะว่านั่นมันไกลตาท่านท่านอาจจะอย่างนั้นฮะ
ฮะ ครับ ครับ แต่ปรากฏว่าที่ไปมันเป็นบ่อนระดับ
ผมก็เลยเรียนรู้ข้ามขั้นไปเยอะเลยนะว่า มันผมตื่นมาดึกๆที่ตี 3 ตี 4มาเห็นพวก ผู้ใหญ่เขาอย่างพวก เจ้าพ่อดังๆที่ก็เดินยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะเดินขึ้นเข้ามาในบ่อนคนยกมือไหว้อะไรทักทายกัน แหมผมเห็นแล้วชื่นใจจัง ฝันเลยนะแม่โตขึ้นแต่ผม
โอ้นี่สิ่งแวดล้อมเลยนะฮะ
ครับ
นี่ไงแกก็บอกว่าสิ่งแวดล้อมเป็นพิษไงฮะ
นี่คือสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม
ผมอยากเป็นฮะผมอยากเป็นอย่างเขาเลย
ฝันด้วย
ฝันเลยว่าแม่เราขึ้นมานี่ชัดเลยนะฮะ ใหญ่จริงๆโอ้โหหน้ามีสง่าดูที่เดินหยิบบุหรี่เข้าไปปล่องกะหลิกฮะซิมมองตาเดียวเมื่อเดินผ่านตั้ง 3-4 คนแล้วไม่จ่ายทีนี่แหละคนสุดท้ายถึงจะมาจ่ายสตังค์ไอ้คนที่เดินท้ายสุด ผมคิดมึงอย่างนี้ไม่โอ้โหนึก
มีลูกน้องตามเยอะ
ฮะแล้วคนท้ายสุดจะจ่ายตังค์ ผมโอ้โหมันนี้มันเป็นความรู้สึก
ตกลงความฝันอันสูงสุดอยาก
กลายเป็นว่าเด็ก
ฮะ
เป็นอย่างเขามั่ง
ครับ
เอาเป็นว่าเนี่ยสิ่งแวดล้อมเป็นพิษตั้งแต่อยู่ในบ่อนละ
กลายผิดพลาดตั้งแต่เริ่มชื่นชมว่าอยากจะเป็นนักเลงใหญ่
ผมว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะผมมีความรู้สึกต่างกว่าสมัยที่อยู่วัดนะ
อยู่วัดอยากเป็นอะไรฮะ
อยากอยู่วัดผมอยากเป็นนายอำเภอ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะว่าฝันจะเรียนรัฐศาสตร์
ครับ ครับครับครับก็เป็นคนฝ่ายดี
<laughs> ว่า ฮะแต่พ่อไปผมก็ต้องไป
ครับ
แต่ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
พ่อสอนอะไรบ้างครับ
สอนอย่าทำ ชั่ว
พ่อสอนหนึ่งอย่าทำชั่ว
อย่าขายชาติ
อย่าขายชาติ
อย่าทำร้ายผู้หญิงคนแก่แล้วคนชรา
เด็กนะฮะ เด็กด้วยป่ะ
เด็กด้วยไงฮะเด็กคนแก่คนหญิงคนชรา
ครับ
ทั้งหมดเลยไม่ให้ทำร้ายแล้วก็ไม่เนรคุณ
ไม่เนรคุณคน
ฮะที่นะ
ไม่ขายชาติ
ฮะ
ไม่ทำร้ายเด็กผู้หญิงคนชรา
ฮะ
ไม่ทำชั่ว
แล้วก็ไอ้ก็เนี่ยนะฮะ
ฟังดูก็น่าจะกลายเป็นไม่น่าจะไปเป็นโจรได้ ถ้าตามกติกาทั้งหมด
ผมคงไม่ได้อยู่ในกติกานะอย่างเต็มร้อยนะฮะมันอาจจะว่า ในช่วงหนึ่งมันเบี่ยงเบนไปตามหมู่คณะว่าเพราะอีกอย่างตามความจำเป็นของสถานที่นะบางครั้งเราอยู่ในกวนในแก๊งในกลุ่มเนี้ยเผอิญไปมีเรื่องปะทะกับกลุ่มแก๊งนู้นนะซึ่งไม่ใช่พวกเรา ต่างถิ่นกันจริงๆ ผมก็จะต้องร่วมรบร่วมลุยกับเพื่อนด้วยทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ
แต่นั้นถือเป็นพวกเป็นเพื่อนใช่ไหม
สปิริต
ฮะ
ลูกผู้ชาย
อย่างนี้เราก็ต้องแสดงด้วย
คุณเปียกเริ่มไอ้เรื่องเลๆร้ายๆทั้งหลายนี่ยังมีขั้นตอนยังมายังไงบ้างครับลักเล็กขโมยน้อยขอโทษนะหรือว่า
เริ่มจากอะไรยังไงก่อนครับ